หลักสิบล่างครับของหนูน้ำทิพย์ครับเข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ครับ หลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์นะครับเข้ามาแล้ว 13 งวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของหนูน้ำทิพย์นะครับ หลักสิบล่างเดินดีนะครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามได้เด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ หลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์นะครับ นี่ครับ หลักสิบล่างครับ 1 2 4 ออก 2 1 4 5 0 ออก 5 1 2 5 8 ออก 2 3 4 5 0 ออก 5 1 5 6 1 ออก 5 0 5 6 1 ออก 5 4 3 4 9 ออก 3 2 2 3 8 ใช่ไหม 2 3 8 ออก 3 6 8 9 4 ออก 8 5 4 5 0 ออก 0 6 7 8 3 ออก 8 7 1 2 7 ออก 2 0 4 5 0 ออก 0 6 ครับ นี่ครับ เด่นหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์นะครับผมเนาะหลักสิบล่างครับ คลิปนี้ก็ถือว่า มาแบ่งปันแนวทางครับผมเนาะของหนูน้ำทิพย์นะครับ หลักสิบล่างครับ ให้ FC ทางช่องนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะมากกะตามได้บ่มากกะผ่านครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเมื่อวานนี้ผมลงคลิปไป FC ทางช่อง บางคนก็เห็น บางคนก็บ่เห็นครับผมเนาะนี่ครับ รับเฉพาะวงในนะครับ งวดก่อนครับ 352 ครับ งวดที่แล้วครับ 392 นะครับผมเนาะผมว่าเลขชุดนี้ก็ถือว่าน่าติดตามอยู่ครับผมว่า เพราะว่าเลขบ่หลายตัวครับผมเนาะงวดนี้นะครับ 478 แล้วก็ 57 นะครับ 478 แล้วก็ 57 นะครับเพราะว่ามี FC ทางช่องเพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะนี่ครับผมก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวน่าติดตามมากครับงวดก่อน 392 งวดถัดไป 352 นะครับนี่ครับเอาลองเบิ่งครับผมเนาะแคปหน้าจอครับ โอเคครับผม มาครับผมเนาะเดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผม มาดูของหนูน้ำทิพย์ดีกว่าครับ หนูน้ำทิพย์ หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ หนูน้ำทิพย์นะครับ หนูน้ำทิพย์ หลักสิบล่างครับ หลักสิบล่าง 10ล่างครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะเรียบเรียงแป๊บหนึ่งนะครับผม ได้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ได้1 2 7ออก2 1ครับ ได้4 5 0ออก5 1ครับ ได้2 3 8ออก2 3ครับ ได้5 6ไม่ใช่4 5 0ออก5 1ครับ แล้วก็5 6 1ออกที่50ครับ ต่อมาครับก็5 6 1นะครับ ออก54ครับ ต่อมาครับ349ครับ349ออก32ครับ นี่ครับต่อมาครับ349ออก32ต่อมา238 238ออกอะไรเอ่ย ออก36ครับ ต่อมาครับ8 9 4 8 9 4ออก85ครับ ต่อมาครับ4 5 0 ออก06ครับ ต่อมาครับ 7 8 3ออก8 7ครับ ต่อมาครับ1 2 7ครับ ออก20นะครับ ต่อมาครับงวดที่แล้วครับ4 5 0ออก06นะครับ นี่ครับ 4 5 0ออก06มาที่2หลัก10มาที่5หลัก10มาที่2หลัก10มาที่5หลัก10มาที่5หลัก10มาที่5หลัก10มาที่3หลัก10มาที่3หลัก10ครับ มาที่8หลัก10ครับ มาที่0ครับ หลัก10ล่างนะครับ มาที่8ครับ แล้วก็ต่อมาครับ มาที่2ครับ งวดที่แล้วนะครับมาที่0ครับผมเนาะนี่ครับ หลัก10ล่างครับของหนูน้ำทิพย์นะครับหลัก10ล่าง หลัก10ล่างครับของหนูน้ำทิพย์ครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับ หลัก10ล่างของหนูน้ำทิพย์นะครับเข้ามาแล้ว13งวดติดต่อกันนะครับ13งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดนี้ได้มาแล้วครับผม นี่ครับ หนูน้ำทิพย์นะครับงวดนี้ครับ6 7 2ครับงวดนี้ครับ6 7 2นะครับ เห็นไหม นี่ครับ6 7 2ครับ สังเกตเบงครับผมเนาะนี่ครับ จากนี่มานี่ นี่ครับ1แต้มใช่ไหมแล้วก็จากนี่มานี่บวก5แต้มนะครับผมเนาะสังเกตเบงครับผมนี่ครับ อย่างเช่น1กับ2บวก5ครับผมเนาะเป็น7ครับผมนี่ครับ สังเกตเบิงก็ถือว่า สูตรนี้ครับผมเนาะถ้าผมเรียนรู้ ไม่เกิน1วันนะครับผมเนาะผมรู้จักเลยว่าทำยังไงครับผม สังเกตงานนิดเดียวครับผมเนาะ งวดนี้ครับ6 7 2ครับ 672 นะครับ หลักสิบล่างเข้ามาแล้ว 13 งวดติดต่อกันนะครับ ของหนูน้ำทิพย์นะครับ งวดนี้ครับ หนูน้ำทิพย์ครับ หนูน้ำทิพย์ครับ หลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างเข้ามาแล้ว 13 งวดครับ เข้ามาแล้ว 13 งวดนะครับ งวดนี้ครับ หลักสิบล่างครับ 672 นะครับ หลักสิบล่างครับ ลงวันที่ 1/7/68 ครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับผมเนาะ หลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์นะครับ เข้ามาแล้ว 13 งวดติดต่อกันครับผม นี่ครับ เข้ามาแล้ว 13 งวดติดต่อกันนะครับ งวดนี้ได้ 672 นะครับ นี่ครับผมเนาะ 672 ครับ ซึ่งตรงกันกับของ นี่ครับผมเนาะ แอดรัชนกครับผม นี่ครับ หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างครับ นี่ครับ 2 ชนกันนะครับ นี่ครับผมเนาะ หนูน้ำทิพย์ก็ได้ 2 ครับ 672 แล้วก็แอดรัชนกครับผมเนาะ ก็ได้ 2 นะครับ หลักสิบล่างครับ ชนที่ 2 นะครับ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ